สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เราจะเปิด present แล้ว
Merry Christmas ปู่ก่อนสิ
Merry Christmas
คริสต์มาส
and a Happy New Year.
<laughs>
เราจะ open กอย่ากาย and then win.
อันนี้ของนาเอ
เอ๋
นาเอให้มา
Whoa. Wow.
โหได้หลายชิ้นเลย
เป็นสแตมป์ โอ้มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ มี notepad เยอะมาก มี another notepad แล้วมันมี P
อืม
ชอบเปล่า
ชอบ
Say thank you นะเอหน่อย
Thank you นะเอ๋
เอ
เอ๋
ใคร
เป็นของใครนะ เป็นของใคร
ปุ๊บ
เป็น
มัน 100% toy car.
พวกเพื่อนกับกายคิดว่าเป็นรถก็ยาวคิดว่าเป็นรถ
อือฮึเป็น toy
Flying hover target.
โอ้โหไม่ใช่รถ
<laughs> Oh no.
It's a gun.
It's a
อ๋อก็ซื้อปืน
gun.
อ๋อ
Oh, wait, wait, wait.
ชอบเปล่า
ชอบครับ
ขอบคุณนาเอก่อน
ขอบคุณนะเอ
Eh.
ไหน
อันนี้พี่วินนาเอให้
Oh, what is it?
อ๋อ
What is it?
Jumanji. Jumanji.
What's a Jumanji? <laughs> It's a game?
โอ้
The Rock.
ไม่งั้นเมื่อวานได้เล่นใช่เปล่า
อ๋อ
Oh, wait, wait, show the front, wait, show the front. No,
ขอบคุณครับนา
ขอบคุณ
that's the back.
เอก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
นี่ของใคร
นี่ของอิซาเบล
อ๋ออิซาเบลให้มา ก็ย่ามีของขวัญเยอะสุดเลย
ใช่
โอ้
Every year.
ว่ายากถูกต้องเลย
Whoa!
อิซาเบลให้อะไร
And jigsaw. Oh, it's a jigsaw. เป็น jigsaw.
Thank you อิซาเบล
About the planets.
Oh.
Thank you อิซาเบลยัง
ไม่เป็น
Thank you, Isabel. Okay, next turn ของกอย่า again.
วินกายได้เสื้อมั้ง last night ใช่เปล่า
พี่กายได้เสื้อด้วยจาก บอลมันโถเขาไม่คือสติ๊กเกอร์
ต่อไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
มามี มามีเปล่า
To Goya from Papa and Mommy love you.
เอออันนี้อันใหญ่แล้วอันใหญ่ โอ้
Oh.
You want box cutters?
เป็น มันจะเป็นใบ มันจะเป็นใบ
มีซื้อ bicycle ให้
ก็ยาฟอมีบอกเป็นใบ
<laughs>
มีแค่ joking ใช่เปล่า
ดูสิชอบคุณปู่สิ
ให้กล้องดู เป็นยังไง เป็นอย่างนั้นแล้วใน box ยังมีอีกนี่ก็ย่า
แล้วก็เนี่ย ดูสิ ว่ามี tools กับ modeling clay
Oh.
เอา
อะไรลูก
อ๋อนี่เป็นeverything ถ้าก็ได้กินกับเค้ก
อะไร โอ้ก็ยัง professional มากเลย
Oh. Oh, oil pastels.
โชว์ให้มีดูด้วย
No
อันเมื่อกี้อะไรอ่ะ
นี่
อืม
Oil pastels
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือน oil pastel
อ๋อ
เหมือนคล้ายๆ crayon อ่ะมีคล้ายๆ crayon
โอ้
โอ้นี่ไง brush เขาอยากโชว์ brush สิ
brush มี smart ก็ยัง
อืม อันนี้เป็น professional one เลยนะ
มีหลายๆแบบเลย
อ๋อมีจำได้ตอนมันมี art ก็ยังอยากก็ยังชอบอ๋อก็ยังชอบ art ใช่เปล่า That's hard.
โอ้ color set นี่มัน water color แล้วนี่เป็น
Oh
color ด้วย
นี่ color
color ธรรมดา
What?
นี่ครับกอย่าหมดเลย
โอ้ก็ยายจะเป็น graded art แน่เลย graded artist ให้พี่กายสอนนะ
Most
พี่กายเก่ง art
ไม่ชอบ painting
แต่มันมี drawing book ไงใช่เหรอ
อันนี้ อันนี้นี่ไง
อ๋อใช่ อันนี้ของมีแกะเลย พี่กายแกะให้มีเลย
ของใคร
น้าอ้อมให้มีแกะเลย มีอยากมียังไม่รู้เหมือนกันว่าน้าอ้อมให้อะไร
เป็น Y
มันเป็น Y เออเป็น Y
เป็น Y
มันเป็น Y มันเป็น Y มันเป็น Y No.
มันคืออะไร
Shower gel.
อ๋อ shower gel thank you นะอ้อม
อ๋อ สลับ อะไรอ่ะ ขอบคุณครับสำหรับของขวัญปีนี้สำหรับคริสต์มาส Thank you for the presents.
พูดอะไร
And Merry
You said
<laughs>
Christmas ไง
thank you.
say Merry Christmas ไง
Merry Christmas
And a happy
and a Happy New Year.
New Year.
บ๊ายบาย
อ้าวก็ยังไม่บอก
เอาก็ย่าบอกสิเอา
Thank you, Mommy. Thank you, Isabel. Thank you. <laughs> Thank you.
น้าอ้อมนะฝน thank you นะเอ
นะอ้อมนะฝนนะเอนะเอ
A A for apple.
เ A And a happy New Year. And Merry Christmas and a happy more New Year. And also a happy birthday before year.
<laughs> Monkey birthday tomorrow.
ใช่ <laughs>
Look at this.
Whoa.
บ๊ายบาย
Bye bye.